ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผม Free for all นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าทำไมเราถึงอะลากหัวไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ลากหัวหัวแบบแดงเต็มเม็ดนะครับ ไม่แดงเต็มเม็ดนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในอ่าในห้องแบบฝึกซ้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ว่าทำไมเราถึงลากหัวไม่โดนนะครับ ก็วิธีหนึ่งนั้นก็คือวิธีการวางเป้านะครับ ก็สำหรับใครที่แบบวางเป้าไม่ถูกก็จะทำให้แบบยิงหัวนั้นยากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าวางเป้าไว้ตรงไหนนะครับ ก็วางเป้าไว้ตรงนี้ผมแบบที่ผมพูดนะครับว่าแบบแบบไอ้นี่ครับมันเป็นแบบวิธีการวางเป้านะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนั้นวางเป้าไว้ตรงหัวศัตรูไม่ก็บนหัวศัตรูข้างข้างข้างหัวศัตรูไม่ก็บนหัวศัตรูแล้วก็เท้าศัตรูนะครับ แต่ว่าแล้วก็มองแล้วก็ตรงแบบขาหรือว่าเอวศัตรูนะครับ แต่ว่าถ้าไว้ข้างศัตรูผมก็ไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าไว้ข้างศัตรูก็แนะนำเอาแบบเป้าไว้แบบ <coughs> พยายามแบบห่างเลยห่างแบบไม่ให้แบบแดงมาก ไม่ให้แดงนะครับ แต่ว่าแบบอย่าห่างมากนะครับ ก็ประมาณไว้นี้ครับ แต่ว่าอย่าแดงนะครับ ถ้าแดงก็มันก็จะทำให้เรานั้นลากหัวไม่โดนนะครับ นี่ ลากปุ๊บแล้วก็วิ่ง ยิงปุ๊บ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือเวลาเราแบบยิงหัวแบบเราเราจะยิงหัวใช่ปะแต่ว่าเป้าเราเรานั้นแบบไปโดนตัวนะครับ แล้วก็ลากแบบแบบนี้มันจะทำให้แบบเรานั้นแบบลากแบบไม่ติดหัวนะครับ แต่ว่าติดแบบติดแบบติดแค่สองเม็ดนะครับหรือไม่ก็แบบติดเอาง่ายๆติดไม่เต็มเม็ดนะครับ แต่ว่าแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะแบบติดแบบไม่เต็มเม็ดแล้วบางครั้งก็มันมันก็ไม่โดนนะครับ นี่แล้วก็ลาก แต่ว่าถ้าใครแบบเป้าติดตัวนั้นผมแนะนำแบบแบบอะไรวะแบบผมแนะนำแบบไม่ต้องยิงนะครับ แล้วก็ตั้งไอวอลก่อน ถ้าแบบในสายสร้างห้องนะ แต่ว่าถ้าเล่นแบบอะไรวะถ้าเล่นถ้าเล่นแบบแรงๆอ่ะแนะนำกดตัวไปเลย เพราะว่ามันจะทำให้แบบศัตรูนั้นเจ็บ แล้วก็ลนแล้วก็แบบเรานั้นแบบเปลี่ยนทิศทางการวางเป้าใหม่นะครับ จืบต่อมานะครับก็คือแบบการแบบวางเป้าแบบระยะไกลเกินนะครับ ก็ระยะไกลเกินนั้นจะทำแบบข้อเสียก็คือแบบเวลาเคยแบบเป็นไหมที่แบบว่าอะไรวะที่แบบเราโดดมาปุ๊บใช่ปะแล้วก็เป้านั้นไกลเกินนะครับ แนะนำนะครับถ้าใครแบบวางเป้าระยะไกลเกินแล้วก็นะครับ ก็เวลาโดดมาครับใช่ปะปุ๊บกะระยะเป้าเอาแล้วก็แบบนี้ แบบกะแบบกะให้มันโดนนะครับเออแบบจับจังหวะแบบเป้าแบบว่ามันแบบจะแบบจะไปตรงไหนครับสมมติว่าผมโดดมาปุ๊บใช่ไหมผมโดดมาปุ๊บแล้วก็เป้ามันแบบเราคำนวณแบบเราคำนวณถูกแล้วนะครับแล้วมันจะลงตัวนี้แล้วก็ลากตัวเจอะ แบบมันก็จะโดนหัวง่ายครับแต่ว่าถ้าเราผิดพลาดแล้วก็แบบ โดนปุ๊บแล้วก็แบบลากแบบเนี้ยแบบเราคำนวณผิดพลาดใช่ไหมแบบเราคิดว่าแบบมันจะแบบติดแบบมาข้างแล้วใช่ไหมแต่ว่าแบบมันแบบเลยเลยไปแบบนี้แล้วก็ลากลากแล้วมันจะแบบทำให้แบบเรานั้นยิงไม่โดนนะครับ ก็ขั้นตอนที่หนึ่งก็แบบเอ้ยยังยังยังเหลือเหลืออีกอันหนึ่งคือต่อมาครับก็คือระยะใกล้นะครับระยะใกล้นั้น ถ้าจะแนะนำให้เป้าไว้ไว้บนหัวแล้วก็ลากนะครับ ลากแบบนี้นะครับ จึ๊บลากป้าม แบบเอาเป้าไว้บนหัวนะครับไม่ห้ามเอาเป้าไว้แบบตรงแบบข้างๆศัตรูไม่ก็เท้าศัตรูนะครับถ้าเอาเป้าไว้ข้างศัตรูจะทำให้เรานั้นโดนหัวแบบ ยากเลยนะครับผมบอกเลย แล้วก็แบบข้างตัวศัตรูข้างตัวศัตรูแนะนำเอาเป้าไว้บนหัวนะครับแล้วก็ลาก นี่ครับต่อมานะครับก็คือแบบอ่า ขั้นตอนที่สองนะครับก็คือการเปลี่ยนปุ่มนะครับก็ มาที่การตั้งค่าแล้วก็มาที่การปรับแต่งนะครับ อ่าการตั้งค่าแบบแบบโทษโทษมาการตั้งค่าแล้วก็การควบคุมแล้วก็ปรับแต่งปุ่มปุ่มนี้ผมจะบอกว่าแบบทำยังไงแบบทำไมผมถึงเพิ่มขึ้นแบบเป็นห้าสิบสี่ก็ แบบตอนแรกผมจะเป็นเป็นสี่สิบเก้าใช่ไหมแต่ว่าสี่สิบเก้านั้นผมจะแบบไม่ค่อยแบบถนัดเท่าไหร่นะครับเวลาแบบลากใช่ไหมครับเวลาลากนั้นแบบเราจะลากไม่โดนใช่ไหมแบบมันปุ่มปุ่มมันจะเล็กเกินนะครับแต่ว่าแนะนำนะครับอ่าเอาเป็นแบบเอาตามที่เรามือเราถนัดแล้วก็เราเราคิดว่าเรานั้นลากหัวง่ายขึ้นนะครับถือว่าเราไว้บนแล้วลากเป็นตัวจีมันจะทำให้เราจะยิง ศัตรูแล้วมันจะติดตัวโอกาสติดตัวนั้นเยอะมากแต่ว่าถ้าเราเอาเป้าไว้ตรงเอาไปนึง ถ้าเราเอาเป้าไว้อ่าแบบอะไรวะแบบไอ้ไอ้นี่เกินไปนะครับ แบบว่าแบบยังไงวะแบบ แบบข้างล่างเยอะเกินไปเออข้างล่างข้างล่างเยอะเกินไปเวลาเราลากตัวเจใช่ไหมมันจะทำให้เราแบบติดหัวแบบอ่ามันมันมันก็จะติดหัวง่ายนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบหน้าจอแบบเร็วๆก็แบบจะทำให้แบบเป้านั้นเลยหัวนะครับผมแนะนำนะครับถ้าใครหน้าจอแบบ ช้าๆก็แบบลองเอาแบบ ขยับลงมานะครับแล้วก็ลากเร็วๆนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบหน้าจอไวๆก็หรือว่าเร็วๆก็แบบเอาเป้าไว้แบบกลางๆแบบแถวกลางๆอ่ะเออแล้วก็ลาก ขึ้นแบบนี้ครับนะครับต่อมาครับก็คือการขยายปุ่มนะครับขนาดขนาดของปุ่มเออขนาดของปุ่มนั้นจะแบบเวลาเราแบบปรับให้เหลือสิบ เยอะเกินไปใช่ไหมมันจะทำให้เราแบบลากหัวนั้นเลยหัวนะครับถ้าแบบใครที่หน้าจอเร็วๆแต่ว่าถ้าใครหน้าจอช้าๆก็แนะนำปรับให้เป็นแบบเป็นร้อยหรือว่าแบบ แนะนำให้ปรับแบบแปดสิบอัพขึ้นเลยแบบ แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบห้าอะไรเนี่ยครับปรับให้มันแบบมันสูงขึ้นเลยครับ เดี๋ยวผมจะแป๊บนึงเออ นะครับว่ามันจะทำให้เรานั้นลากหัวง่ายขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็คือแบบ อ่าว่าแบบทำไมเวลาเราแบบยิงหัวแล้วใช่ปะเรายิงหัวแบบแดงเถือกแล้วใช่ไหม แล้วแบบ เรานั้นแบบ เขาเรียกว่าเรานั้นแบบศัตรูไม่ตายอ่ะเออพูดง่ายๆแต่ว่าแบบเราตายแทนอ่ะเราเจ็บแทนแต่ว่าศัตรูนั้นไม่ตายก็คือหนึ่งก็คือเรานั้นลากแบบช้าเกินไปนะครับเหตุผลที่ผมบอกว่าลากช้าเกินไปนั้นก็คือแบบ มันก็ลากช้าจริงแหละเออ แบบว่ายังไงวะเราต้องแบบพยายามลากเร็วๆอ่ะแล้วก็แบบพยายามแบบ กดศัตรูแบบให้ได้ให้ได้แบบที่สุดนะครับ กดศัตรูแบบให้ได้ที่สุดนะครับแบบไม่ไม่ต้องแบบอะไรวะแบบแบบค่อยๆเล็งนะครับถ้าหมดสร้างห้องอ่ะถ้าใครแบบมัวมาเล็งแบบเป้าเป้าอ่ะ ผมแนะนำไม่รอดอ่ะ ผมพูดจริงๆแต่ว่าถ้าแบบใครแบบ อะไรวะถ้าแบบยิงยิงยิงแบบพยายามแบบกดตัว J อ่ะเออเวลาเรากดตัว J ปุ๊บแล้วใช่ไหมมันจะทำให้เป้านั้นเราแบบ ติดหัวง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็แบบจะทำให้ศัตรูนั้นตายเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สองทิกที่สองที่จะทำให้แบบศัตรูนั้นอ่าลากแบบอะไรวะแบบ แบบแก้บั๊กนะก็คือเวลาศัตรูนั้นตั้งไอวอลแล้วเรายิงหัวโดนเม็ดแดงเม็ดแดงเถื่อใช่ไหมแต่ว่าไม่ตายอ่ะมันก็แบบเป็นบั๊กของเกมอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เคยเป็นมากเลยครับแบบเป็นแบบหลายรอบเลย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ